ตอนงานวันเกิดแบบรากหญ้าสุดหรูของซึเนโอะ
เมื่อกี้ฉันก็บอกแล้วไงไปกันเถอะเนาะเพื่อนเนาะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อาชึบ
ว้าว
ฉันให้พวกนายทั้งสามคนเลยนะอ่ะเอาไป
อะ เฮ้ย
<laughs>
บัตรอะไรสักอย่างวันเกิดของซึเนโอะคุง
บัตรเชิญงานเลี้ยงวันเกิดนะจ้า วันนี้วันเกิดของซึเนโอะเขาสินะ
โอ้วันเกิดซึเนโอะเหรอฮะ
เข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ ฉันจะเรียกอาหารสุดหรูแบบที่พวกนายไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะต้องมาให้ได้นะ
ถ้าจะอร่อยฮะฉันไปแน่ไป1,000%เลยด้วยอ่ะ
จริงเหรอค่อยยังชั่วหน่อย
กินของอร่อย
แล้วจะรอรับของขวัญนะ
นะ
อ๋อ งานเลี้ยงวันเกิดของซึเนโอะเหรอฮ่าฮ่าก็ดีแล้วนี่นะที่โนบิตะไม่ได้โดนเขากีดกันเราจากกลุ่มนะ
ไม่ดีหรอก
อ้าว
คราวนี้ฉันอยากโดนกีดกันออกจากกลุ่มมากกว่า
เพราะอะไรเหรอ
ถ้าถูกเชิญไปงานวันเกิดก็ต้องเอาของขวัญติดมือไปด้วยใช่ไหมล่ะ
อืมใช่
แล้วก็จะเอาอะไรไปให้เขาดีนะ
เฮ้ยอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละนะถ้าเราให้จากใจไง
ไม่เข้าใจอะไรเลยโดราเอมอนเนี่ย
อ้าว
ลองนึกถึงเรื่องเมื่อปีที่แล้วสิ
อืมอ๋อ
ซึเนโอะสุขสันต์วันเกิดนะ
อ๋อ
<laughs> ของขวัญน่ะ
อ๋อขอบใจนะ ฮะ
คือว่าฉันไม่มีค่าขนมก็เลยเอาโมเดลที่ฉันชอบที่สุดมาให้วางโชว์ด้วยนะ
อ๋อ งั้นจะเอาไปวางโชว์ไว้ละกัน เป็นไงนี่คอลเลกชันของฉัน
จื๋ย
นี่จิตหนึ่งเทียบกันไม่ติด
เฮ้ยแล้วจะให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดก็ดีแล้ว
อืมเออ งั้นก็ให้ของที่โนบิตะอยากได้สิ ฮะ
ฉันอยากได้เกมที่เพิ่งออกมาใหม่อ่ะ
เฮ้ยเกมที่ออกมาใหม่ก็เล่นจนเพลียไปหมดแล้วมันน่าเบื่อ
งั้นนาฬิกาข้อมือ
นี่ไงนาฬิกาข้อมือสุดเลิศหรูของฉันเรือนทอง
ถ้าอย่างนั้นหนังสือการ์ตูนรวมเล่ม
เป็นไงนี่คือการ์ตูนทั้งหมดที่มีในญี่ปุ่นของฉันเลย
จุ๋ย แล้วก็เซ็ตตุ๊กตา
เฮ้เซ็ตตุ๊กตางั้นเหรอ
ซึเนโอะจะอยากได้ไหมนะ
เฮ้ยใครจะไปอยากได้กันเล่า
เนาะ
ทำไงดีล่ะเรื่องของขวัญเนี่ย
อืม
โนบิตะชิสุกะโทรศัพท์มาหานะจ้า
โนบิตะก็เหมือนกันเหรอ
ยังคิดไม่ออกเลย
ต้องเป็นของขวัญแบบไหนนะซึเนโอะถึงจะดีใจอ่ะ
นั่นน่ะสิถ้ารู้แล้วก็ ฮะ
โอ้ยไอ้ยืนมองทางสักบ้างดิเจ็บแน่เดี๋ยวเถอะอ่ะอ้าวเฮ้ยเสาไฟฟ้านี่ฮะ ฮะ โนบิตะขำมากสินะฮะโนบิตะ
เอ้
เงยแก
ย
อยากโดนใช่ไหม
จะแจนจะให้อะไรเป็นของขวัญเหรอ
ตอนนี้นี่หัวฉันมีแต่เรื่องนั้นนั่นแหละนะแล้วทั้งสองคนเลือกกันหรือยังอะฮะ
ยังเลย
เฮ้ย
ฮะนึกแล้วเชียวว่าต้องอยู่ที่นี่อ่ะ
ไอ้นี่โดราเอมอนมาพอดีช่วยหน่อยสิฉันคิดไม่ออกอ่ะว่าจะให้อะไรซึเนโอะดีขืนเป็นแบบนี้คงนอนไม่หลับทั้งคืนแง่หงาเลยนะเนี่ย
ฮะ
โดราเอมอนฉันก็ขอร้องด้วยคนนะ
ช่วยหน่อยเถอะนะ
ดีละถ้างั้นลองถามซิเดโอดูดีกว่า
เนาะ
เครื่องสำรวจความเห็นกับกระจกดึงผม
อะจึ๊บ
อ่ะเอาเลยเอาเลยกินซะกินซะอาหารชั้นเลิศหรูเชียวนั้นนี่
ใจเอ็นเร็วๆดิ
เฮ้ยจึ๊บอะจึ๊บ
<laughs> น่ารักจริงๆปลาของฉัน
อืมเอออี
อ้อยอ้อย
ได้ฮะ
อ้อย
ปึ๊ก
ข้อมูลของยีนทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในเส้นผมหนึ่งเส้นนี่แหละนะ ทำให้เรารู้ถึงนิสัยและก็ความคิดของเจ้าตัวได้
อ๋อ
ลองถามดูสิ
ซึนิโอ
ฮะอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอย่างนั้นเหรอ เอาจริงๆนะฉันก็อยากได้เรือจอชสุดหรูนะรวมทั้งลูกเรือที่ฟังคำสั่งฉันทุกอย่าง
ลูกเรือคืออะไรหรอ
ก็คนที่ประจำอยู่บนเรือไงเรา
เดี๋ยวเธอโนบิตะตั้งใจขัดกว่านี้อีกหน่อยสิ
ครับกัปตัน
ใจแอนหันใบเรือไปผิดทางแล้ว
เอาอ๋อเงยเงยบ้า
สบายดีจริงๆเลยพระอาทิตย์ก็สดใส
นี่ออกแกออกมานะที่ออกอัดแกหน่อยเถอะ
นี่เป็นแค่ image ของเซเดีโอนะ
ไม่
อัดไม่ได้นะ
อะไม่ออกมาต้องเจอแบบนี้ง
เดี๋ยวจะ
อ๋อ ซึเนโอะจ๊ะมีอย่างอื่นที่อยากได้อีกหรือเปล่านะ
โอ้อย่างอื่นเหรอ ถ้าฉันอยากได้อะไรแล้วก็พ่อฉันก็ซื้อให้หมดอยู่แล้วล่ะ
เอาแล้วแบบนี้จะให้อะไรเป็นของขวัญดีอะเนี่ย
ฉันว่านะถ้าเราให้จากใจจริงอะไม่ว่าอะไรมันก็เอ้ยเดี๋ยวไม่
หืม
work ดีนะ
เย้เข้ามาเลย
อะไรนะ
อ๋อ
โอ้
คะทุกคนเชิญนั่งตามสบายเลยนะจ๊ะ
ว้าว
โอ้มีอาหารอร่อยๆที่ทุกคนไม่เคยทานเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ
ว้าว
ว้าว
ขอดูฮารา
น่าทานทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ทีนี้ออกนี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ
เป็นเนื้อสะโพกลูกวัวอย่างดีนะจ๊ะ
แม่ครับแม่ไปเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะผมบอกพวกเขาได้เองนะแม่
โอ้โอ้เหรอจ๊ะลูก
แม่ครับผมรักแม่นะ
ลูกโอ้ โอ้แม่ก็รักลูกอะจ๊ะเอาทุกคนนะจ๊ะทานอาหารสุดหรูกันให้อร่อยนะจ๊ะ
นั่นก็คือคาเวียร์ชั้นเลิศที่มาจากรัสเซียนี่ก็ฟัวกราชั้นเลิศจากฝรั่งเศสย่างเทริยากิ
อ๋อลูกโอ้จ๊ะเค้กไหมจ๊ะ
ยังไม่ต้องครับ
อ๋อเหรอจ๊ะลูกจ๋าจ้าจ้าเฮ้อ
เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดให้ซึเนโอะ
เดิม
ขอบใจมากกระดกให้หมดแก้วเลยนะถึงจะเป็นน้ำหวานก็เถอะ <laughs> มีความสุขจังเลย
งั้นหม่ำมันนะ
หม่ำด้วย
เอ้ยหน่อย เอ้ยจับ
โอ้มัมงำงำอร่อยจัง
ว่าแต่ว่านะรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะอะไรกันเนาะ
โอ๊ยตายจ พวกเรายังไม่ได้ให้ของขวัญซึเนโอะเลยนี่นา
งั้นโนบิตะก่อนเลยเอาเลย
อ่ะฉันก่อนเหรอ เออนี่เป็นของขวัญจากฉันนะ
Thank you ของขวัญอะไรกันนะอยากรู้จัง อะไรอะเนี่ย
กระปุกออมสินรูปหมูซึเนโอะจะได้ใช้สะสมเงินเพื่อเอาไปซื้อเรือยอชต์สุดหรูยังไงเล่า
พ่อฉันซื้อมาให้แล้วอ่ะ
จะไอ
อ๋อจริงสิเดี๋ยวจะให้ดูอะไรดีๆนะ นี่
ลูกโอจ๋าเค้กไหมจ๊ะ
ยังไม่ต้องค่ะแม่ นี่เป็นกระปุกที่พี่เสนกิจิประดิษฐ์ขึ้นมาดูให้ดีๆนะ
ฮะ
นี่หยอดปุ๊บ
ขณะนี้มีเงินสะสม 48,700 เยน
ฮะ
โอ้
โอ้ย
ว้าว
ดิสโกเทคจัง
ไฮเทคต่างหากอะจ๊ะ
เอาไง
โอ้ย
เอาละเอาละเปลี่ยนบรรยากาศมาดูอันต่อไปกันเถอะนะ
อันเนี้ยเป็นของขวัญจากฉันนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ ว้าว
หืม
ขอบใจมากนะ
คุกกี้แอนดรอยนี่นา
อ๋อเขาเรียกว่าคุกกี้ handmade
อ้าวอ้าว
อุ้ยน่ากินจังเลยหอม้ด้วย
โอ
อร่อยอ่ะ
ค่อยยังชั่วหน่อย
คือว่าคุกกี้ที่ฉันกินเป็นประจำเนี่ยตกชิ้นละ1,000 เยนนะแต่พอได้ชิมของพื้นๆแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกประทับใจจังเลย พวกนายลองกินดูบ้างเวลาชิ้นละ1,000 เยนน่ะ
โอ้โห
โอ้
เป็นรุมปาก
หวำหวำ
อ่ะงั้นคนต่อไปเข้ามา
อ่ะคราวนี้เป็นของขวัญจากฉันบ้างนะเอาไปเลย
ตั๋วไม่โดนชก แล้วมันใช้ไงหรอ
เอาเวลามีแนวโน้มว่าจะโดนฉันชกนายก็ฉีกตัวนั้นออกมาแสดงต่อหน้าฉันใบหนึ่งนะแล้ว จากนั้นฉันก็จะ เปลี่ยนเป็นยิ้มทันทีเลย
จะไม่ชกฉันจริงๆเหรอ
เอาก็ไม่ชกกันดิ
แน่นะ
แน่ดิ
ดีละใจแอนจอมงี่เง่า
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ
นี่
อ่ะ ไม่ชกไม่ชกไม่ชก
ไม่โกรธจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่โกรธ ได้ตั๋วแล้วได้ตั๋วแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
ไอ้อ๋อ
อ่ะ
มีตั๋วมีตั๋ว ผ่านลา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 
และอย่างนี้ล่ะโอ้ย
ไอ้
ตั๋วเอ๊ะอะไร
ไอ้ นี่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 จะกลับบ้านแล้วไม่เล่นแล้ว
เอา
อ้าว
โอ้ยังใช้ไม่หมดเลย
ไปซะละ
อืม
เฮ้ย
อ้าวโอ้
ตอนงานวันเกิดแบบรากหญ้าสุดหรูของเซเดโอ นะอย่าพูดอย่างนั้นเลยทุกคนนะไปร่วมงานวันเกิดเขาเถอะตอนนี้นะอาจจะกำลังสำนึกผิดอยู่ก็ได้
เรื่องนั้นไม่มีทางหรอก
เรื่องนั้นไม่มีทางหรอก
อะ เขาต้องกำลังอยู่คนเดียวอย่างเหงาหงอยเศร้าสร้อยแน่เลย
ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
หืม
ต้องจัดงานวันเกิดอย่างโดดเดี่ยวน่าสงสารจะตายไป
ไม่น่าสงสารหรอก
ไม่น่าสงสารหรอก
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะมาแอบดูกันเถอะว่าไซเดโอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อ่ะมา ดาวเทียมสายลับ
นะเอา
อ๋อเหรอ
อู้อู้
โอ
อ๋อ
อู้
้ เนี่ยนะ
อืม
นึกแล้วเชียวว่าต้องอยู่คนเดียว
ทุกคนไม่เข้าใจถึงรสชาติชั้นเลิศของอาหารพวกนี้เอาเส้นเลยน่าเสียดาย
น้อยเห็นไหมเจ้านั่นมันดูถูกพวกเราอีกแล้วว่า
อย่าหวังเลยว่าเราจะไปร่วมงานอีก
จะ
ถึงจะไม่มีเพื่อนมาเราก็สนุกกับงานฉลองคนเดียวก็ได้ เสน่ห์เอาคุงสุขสันต์วันเกิด ฮะ ทั้งที่เราก็รูปหล่อและมีระดับสักขนาดนี้ทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจหัวอกเราซะเลยนั้นเนี่ย
ซูเนโอะนะจริงๆแล้วเขาก็คงจะเหงามากเลยไปกันเถอะจ้าปะ
แต่ถ้าขืนไปก็ต้องรู้สึกแย่เพราะมันอีกนั่นแหละ
นั่นนะสิ
แต่ถึงยังไงนะเราก็เป็นเพื่อนกันนี่
อ๋อ
ช่วยไม่ได้แฮกฉันยังกินไม่อิ่มไปกินต่อก็ได้
นั่นสิเนอะ
อันนี้โดราเอมอนจ้าก็ไปด้วยกันนะ
ฮะ ทุกคน
มาแล้ว
ไซเดโอสุขสันต์วันเกิดนะฉันก็อยากจะให้ของขวัญนายนะอยากได้อะไรล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอร้องอย่างหนึ่งได้ปะ
อยาก
อยากให้ทำความฝันให้เป็นจริงเหรอ
อยากให้ทำความฝันให้เป็นจริงเหรอ
ฉันคิดทบทวนดูแล้วนะว่าทำไมทุกคนถึงได้กลับบ้านกันไปหมดเมื่อกี้คือ
ไซเดโอเข้าใจแล้วเห็นไหมเล่า
ฮะ ดีจังเลยนะดีมาก
ถูกจริงๆนี่นะ
แค่นี้ก็เบาใจแล้วเนอะ
เอาเรื่องนั้นนะ
เลยเนาะ
เป็นเพราะว่าฉันทั้งรูปหล่อพ่อรวยแถมยังหัวดีอีกต่างหากทุกคนก็เลยอิจฉาริษยาฉันใช่ไหม
โอ้ย
เพราะฉะนั้นนะฉันขอแค่ครั้งเดียวก็ยังดีฉันอยากใช้ชีวิตแบบรากหญ้าเหมือนพวกนายบ้างล่ะนั่นแหละคือความฝันของฉัน
โดราเอมอนสนองให้เขาสิ
เอาละนะโดราเอมอนขอร้องแล้วนะตู้ติ้งต่างออกมาเลย
ตกลงฉันจะช่วยก็ได้ ตู้ติ้งต่าง
ว้าวชโยฝันของฉันเป็นจริงแล้ว
นี่ไซเดโอแล้วอย่าพูดอะไรเกินไปเล่า
ฉันรู้แล้วล่ะนะ สมมติว่าบ้านของผมไม่มีเงินเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว
จะ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
ค่ะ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 รับแล้วค่ะ จ้า โอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะลูกโอจ๋า บริษัทของคุณพ่อเนี่ยนะล้มละลายจ้ะลูก
เย้ย
บ้านหลังนี้จะถูกขายแล้วพวกเราจะไม่มีเงินเหลือเลยล่ะจ๊ะ
สำเร็จแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอางั้นเหรอเฮ้ยโถ่ จะมัวอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วลูกโอไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะนะจ๊ะลูก ไปเถอะ
ลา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 
อืม ตอนนี้บ้านของซึเนโอะไม่มีเงินเหลือแล้วจริงๆอ่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วซึเนโอะ
อ๋อ
เรื่องที่อยู่เขาจะทำยังไงล่ะเนี่ยเพราะว่าไม่มีเงินแบบนี้จะไปพักโรงแรมก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อย่าห่วงไปเลยนะ
อ้าว
ชีวิตที่ไม่มีทั้งเงินและบ้านแบบนี้น่ะซึเนโอะทนไม่ได้หรอกถึงตอนนั้นต้องวิ่งร้องไห้มาหาโดเรม่อนแน่
มาดีละถ้าอย่างนั้นนะลองดูกันสักหน่อยดีกว่านะอ่ะดูดิ
เนะ
อ๋อไหน
มา
ดู ลูกโอเร็วๆก่อนสิจ๊ะ
ครับแม่ครับ
เอาแล้วไปเอาอะไรมาล่ะลูกฮะ
นี่แหละครับก็มีพวกเกมกับของเล่นน่ะ
ของเล่นแบบนั้นเอาไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะลูก
แต่ว่า
เฮ้ย ว้ายว้ายรีบขนของขึ้นรถแล้วเข้าลูกจ๋า อุ้ยลูกโอโอ้ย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 คอยระวังรถด้วยนะจ๊ะลูกโอ้ยเอิบเอิบ
เข็นเข็นเข็น
เอิบ ช่วยกัน โอ้ พ่อโอจ๋า
แม่จ๊ะ จู่ๆทุกอย่างก็กลายเป็นแบบนี้ต้องขอโทษด้วย
เออ เวลาแบบนี้แหละจ๊ะที่ทุกคนในครอบครัวจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะจ๊ะ
เออ
อ้าวโอ้โห
แม่ครับเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
โอ้ตายแหมใส่แล้วเหมาะมากเลยนะจ๊ะลูกจ๋า
เย้
โอ้
แม่ครับผมหิวแล้วว่าอุ่นข้าวให้กินหน่อย
โอ้ไม่มีแล้วทั้งเงินแล้วทั้งเตาอุ่นถ้าอยากทานข้าวก็ต้องก่อไฟซะก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ
ใช้เครื่องมือจุดไฟที่พ่อเขาทำเอาไว้สิ
ต่อจากนี้ไปเรื่องก่อไฟเป็นหน้าที่ของซึเนโอะนะต้องทำให้ได้นะลูก ถ้างั้นพ่อจะออกไปล่าสัตว์ก่อนก็แล้วกันนะ
ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆกลับมานะคะพ่อโอ
จิรุจิรุก็ช่วยหน่อยนะ
เฮ้ยโชคดีนะคะ นี่ทุกคนเขาตั้งใจทำงานกันเห็นไหม เดี๋ยวแม่ไปแต่งหน้าหน่อยดีกว่า
ย่า อะโถเธอของแบบนี้จะจุดไฟได้จริงๆเหรอล่ะ ชึบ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 แม่ไปไหวแล้วอ่ะแม่ครับขอไฟแช็กหน่อยดิ
ของแบบนั้นน่ะไม่มีแล้วนะจ๊ะลูก
ลำบากจริงๆด้วย
นี่สมน้ำหน้า
เอ้ย
อย่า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  อย่าอย่าติดแล้ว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 ฮะติดแล้วจริงๆด้วย
ซึเนโอะทำได้แล้ว
แม่จ๋าไฟติดแล้วล่ะครับแม่
เออฮะ โอ้ยเก่งมากนะจ๊ะลูกโอ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าจ้าฮ่า
อาชุบ
ฮ่า
ซึเนโอะนะเขาดูมีความสุขมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะไก่แค่จุดไฟติดเนี่ยนะ
เอาแล้วนะวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน
แมวแมว
เอาไว้หน่อย
แมวจริงสิ นี่ดูนะครับผมจะวาดรูปนะนี่ชุบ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  ถ้าอีกหลายหมื่นปีข้างหน้ามีคนพบรูปนี้เราก็ต้องเป็นข่าวใหญ่แน่
ลูกโอ
สวยจังเลยนะ ซึเนโอะ ดวงดาวพวกนี้ไม่จะคนรวยหรือว่าคนที่ไม่รวยต่างก็มองเห็นความสวยของมันเหมือนกันเลยนะ ทุกคนเสมอภาคกันหมด
อิ่มแล้ว
จ้า ละจ้าตั้งใจทำงานนะเข้ากล่องค่ะ
ฉันไปก่อนนะ
โชคดีนะจ้า
จุ๊บไปนะครับแม่ครับ
จุ๊บ
จบจบ
อ่ะดาดาดา
นี่ขนาดอยู่แบบไม่มีเงินนะดูมีชีวิตชีวากันจังเลย
ชักอยากจะไปหาซะแล้วสิ
งานวันเกิดก็ยังไม่จบด้วย นะใจแอน
ช่วยไม่ได้ฉันจะเอาตั๋วไปโดนชกไปให้กันแล้วกันนะ เนี่ยเหรอบ้านซึเนโอะ
ใช่จ้านั่นไงมีป้ายบอกใส่สับไว้เลย
โอ้ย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 ยินดีต้อนรับครับอาชึบ
โอ้
เอ๊ะจะจัดงานวันเกิดเหรองั้นเข้ามาข้างในก่อนสิ นี่แหละที่จัดงานแห่งที่สอง ตอนนี้พ่อกับแม่ของฉันออกไปทำนาน่ะ
ทำนาเหรอ
แต่ไอ้ต้นข่าวของเราออกรวงสวยชะค่ะพ่อจ๋า
ฉันขอมอบของขวัญให้ใหม่อีกรอบนึงนะ พออยู่บ้านแบบนี้กระปุกอันนี้มันดูดีใช่ไหม
ฉันมีกระปุกที่อยากจะให้นายดูขอไปเอาก่อนนะ นี่ไงดูกระปุกออมสินนี่สิ
เนี่ยนะกระปุกออมสิน
พี่เสนคิจิได้เอาต้นไม้หลังภูเขามาทำให้น่ะลองวางเงินลงไปตรงนี้สิ
อ๋อ
เห็นไหมดูไม่เลวเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นตอนนี้นะเธอคงดีใจที่ได้ทานคุกกี้นะ ถึงจะสู้ชิ้นละ1,000 เยนไม่ได้ก็เหอะ
คุกกี้เหรอรอแป๊บนะ อันเนี้ยนะแม่ฉันอบเองเลยล่ะ ใช้เนยที่ได้จากนมวัวสดๆกับข้าวสาลีปลอดยาฆ่าแมลง
จ้ะ
แล้วก็รอยยิ้มของแม่
ลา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  โอ้หลอน
ต่อให้หาทั่วโลกก็ไม่มีคุกกี้แบบนี้ขายหรอกจะลองชิมกันสักอันไหม
จ้าจ้าชิมนะ
ส่วนนี้เป็นของขวัญจาก
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะตั๋วไม่โดนชกใช่ปะ
อ๋อ
นายลองดูนี่ซะก่อนนะ อ่ะนี่กระดาษญี่ปุ่นชั้นเลิศนี่เป็นกระดาษคุณภาพชั้นเลิศที่สุดในญี่ปุ่นที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% เต็ม ตรงนี้ลายตรงนี้เห็นไหมของกระดาษเห็นไหมเนี่ยแหละเราทำที่โรงงานหลังบ้านนี้ถ้าเป็นอังกฤษจะพาไปดูไหมพ่อครับดำนาเสร็จยังครับ
ไงมาดูงานเหรอ
ใจแอนเอากระดาษชั้นเลิศเนี่ยไปทำตั๋วไม่โดนชกเถอะนะอะ
ฉันกลับแล้ว
ฉันก็กลับ
ฉันก็กลับ
นี่
กลับหรือกบ กบกลับงั้นเหรอเอาโกรธอะไรของเขากันล่ะเนี่ยอ้าวไปจัดงานเลี้ยงแล้วเหรอเนี่ยอ่ะรอก่อนสิทุกคนอย่าเพิ่งกลับสิทุกคนทำไมถึงได้กลับกันอีกแล้วล่ะ
เป็นไงซึเนโอะ
โดราเอมอน
อะไร
ทำไมทุกคนกลับไปแล้วล่ะฉันเหลือตัวคนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยซึเนโอะรู้หรือเปล่าว่าทำไมทุกคนถึงได้ทิ้งนายไปหมดอ่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้กลับเป็นโลกเดิมขึ้นได้
รู้แล้วรู้แล้วเลยนะรู้แล้ว เอา
ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากจริงๆที่อุตส่าห์มาเพื่อฉันนะ หลังจากนั้นฉันก็สำนึกผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ตอนนี้ฉันเข้าใจดีแล้วแหละเพราะงั้นเพื่อเป็นการขอโทษฉันก็เลยอยากให้ทุกคนรับของที่อยู่ในกล่องตรงหน้านี้ไปนะโอเค
เออ
เอาใจแอนด้วยนะ
งั้นก็ขอบใจนะฉันไม่เกรงใจละ
เมื่อกี้เนี้ยขอโทษนะที่โกรธเธอไป
ไม่เป็นไรพวกเรานะเป็นเพื่อนแท้กันไม่ใช่หรือไงล่ะอ่ะลองเปิดกล่องดูดิ
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฉันน่าจะรู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้หน่อย ทุกคนน่ะอยากจะได้ของพวกนั้นใช่ไหมฮะไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะบริษัทของพ่อฉันผลิตออกมาเยอะแยะเลยล่ะ
นี่
ครับผมอะไรเหรอ
จะหืย
เดี๋ยวก่อนทุกคนเป็นอะไรไปเหรอทำไมทำท่าทางเหมือนโกรธแล้วโกรธเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ย
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยไปละไม่รู้ไม่ชี้
ไปไหน
อยากยุ่ง
แบบนี้น่ะสมเป็นซึเนโอะมากกว่าเนาะ
โดราเอมอน
เอ้ย
เอาตู้ติ๊กตักออกมาหน่อยสิ
โอ้ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอ่ะ